น้ำปลา1ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับเนื่องจากว่าเป็นหมูกรอบนะท่านผู้ชมจะมีความเค็มอยู่ในตัวนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับน้ำมะนาวประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับสีัวไปเลยนะครับมะนาวสดๆจากลูกนี้อร่อยมากนะครับพริกป่น2ช้อนโต๊ะนะครับความเผ็ดตามชอบมาฮหท่านผู้ชมอันนี้เชฟชาติค่อนข้างที่จะทานเผ็ดนะครับข้าวคั่ว1ช้อนโต๊ะครับผงปรุงรสครึ่งช้อนชาครับ เราจะไม่ใส่ผงชูรสกันนะครับตัดน้ำตาลทรายปลายช้อนชาครับแล้วเราก็มาละลายรสชาติเลยครับอือดีเย้ายวนมากเลยครับลงเป็นหมูกรอบเลยครับลงไปเหลือสารแหน่ไ้ก่อนนะครับเขาซ้ำครับอือตอนนี้กลิ่นนี่หอม ขึ้นมาเยอะเลยครับแล้วก็ลงเป็นสาะแหน่เลยครับคุกเขาซ้ำนีกหน่อยพอน,นะครับอย่าให้สาะาหน่ช้ำนะครับประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับนี่ท่านผู้ชมจัดลงจานพร้อมเสิร์ฟครับกินย,ออย้ายวนวางผักชีสักสองสามยอดนะครับเพิ่มความสวยงามนี่นะครับ